สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่างานในวันนี้ในน้องลิซ่าของเรานั้นของสื่อของหน้าตลาดเทกระจาดกันหมดแล้วนะจ๊ะเพราะว่าอะไร เพราะว่าล่าสุดนะจ๊ะทวิตเตอร์ของเรานั้นมี 3 ตัวที่ทะลุล้านทั้ง 3 ตัวเลยจ้าอ่ะขึ้นภาพไปเลย เป็นไง น้องลิซ่าของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ เจ้าแม่ทวิตทะลุล้านของเรานั้นลิซ่า Bulgari เมดิเตอร์เรเนียน 1.12 ล้านนะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้นไป 1.39 ล้านกันแล้วนะครับ ส่วนอันต่อมาลิซ่า X Bulgari เป็น 1.18 ล้านลิซ่า at Bulgari Runaway 1.14 ล้านไปแล้วจ้า ซึ่งปัจจุบันก็ไปไกลกว่านั้นแล้วนะครับ แต่ในหน้าฟีดแอดเนี่ยไม่เห็นนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าพ่อบาบินของเรานั้นพูดถึงลูกสาวของเราว่าอย่างไรบนเวทีนะครับ ซึ่งพ่อบาบินของเรานั้นก่อนที่จะเชิญน้องลิซ่าของเราขึ้นเวที มีการให้คำนิยามนี้แก่น้องลิซ่ากันไว้ด้วยนะครับ ซึ่งพ่อบาบินของเราก็พูดว่าลาลิซาผู้หญิงที่รวบรวมทุกสายตามามองเพียงเธอผู้เดียวเท่านั้น อะไรอย่างนี้ แล้วคุณพ่อของเราก็ยังไม่หมดความฟินนะครับ ไปโพสต์ต่อใน IG ว่าอะไร มาฟังกันเลยจ้า คุณพ่อก็บอกว่าต้อนรับลิซ่าที่รักของเรา เมื่อคืนวานนี้ที่งาน Bulgari Mediterranean High Jewelry ใน Doge Palace มหัศจรรย์แห่ง Venice พรสวรรค์และสไตล์ที่ยากจะต้านทานของลิซ่า สร้างประกายพิเศษให้กับงานทั้งหมด แก๊สสีภาษาเกาหลีและอ่านไม่ออกเลยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขอบคุณครับ อะไรแบบนี้คุณพ่อมาทุกภาษากันอีกแล้วนะจ๊ะ อินเทรนด์จริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลี ภาษาไทยมาเต็มมากๆ คุณพ่อทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีลูกสาวเป็นชาวไทย ก็ต้องทำตัวให้เป็นคนไทยสักนิดนึงนะครับ ถึงจะเป็นคำว่าขอบคุณสั้นๆก็ตามทีนะเพื่อนๆนะมันแสดงถึงความใส่ใจของคุณพ่อมากๆ คุณพ่อเนี่ยน่ารักกับน้องลิซ่าเสมอตั้งแต่ไหนแต่ไรเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมล่ะ
Like
ก็ออร่าแรงดึงดูดความสนใจ แถมเป็นคนที่วางตัวดี มีทั้งความสวย ความน่ารัก ความสง่างาม ความน่าทะนุถนอม ความน่าเอ็นดู แล้วใครจะไม่มองล่ะจ๊ะ ใช่ไหมล่ะ เออ น้องของเราเนี่ยไปงานวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตกแฟนๆเพิ่มไปอีกหลายคนเลยนะครับ แล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปอย่างที่ได้เห็นไปในคลิปก่อนหน้านี้กันแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกว่าน้องของเรานั้นไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งล่าสุดนะจ๊ะ โอ้โห พี่ stylist director แห่ง Vogue ฮ่องกงของเราเนี่ยก็ออกมาโพสต์ IG แบบเป็นวิดีโอตัดต่อมาให้น้องแบบเต็มประดาเลยนะจ๊ะ เป็นจังหวะช็อตต่างๆ ที่น่ารักของน้องกับพ่อบาบินที่ถ่ายรูปคู่กันที่หน้าเซต Bulgari นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าพี่แกเนี่ยไม่ธรรมดาโปรโมทลูกสาวเราแล้วหนึ่งมีตัดต่อมาให้แล้วหนึ่งจ้ะต้องบอกว่า Vogue ฮ่องกงรอบนี้เนี่ยมาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ แต่ก็มีคนไม่ยอมแพ้เพราะว่า W Korea ของเรานั้นก็มาเช่นกันแถมมาได้สัมภาษณ์น้องลิซ่าแบบ Exclusive ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องลิซ่าพูดกันหน่อย มีความน่ารักกันมากๆเลยนะครับ ต่อด้วยคลิปพี่สารยา พี่แอนแฮทเวย์คุณพ่อคุณแม่ต่างๆ แล้วก็มีถ่ายรูปแนบชิดติดแก้มกันระหว่างสัญญากันด้วย ถือว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักจริงๆนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเลย
안녕하세요, LISA입니다. 제가 지금 Bulgari High Jewelry 행사 와 있는데요. 지금 Venice고요. 날씨 되게 춥지만 그래도 재밌게 쇼를 보고 이제 디너 먹으러 갑니다. 안녕.
เรียกว่าทำนองในงานเนี่ยอลังการฮ่อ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 แบบออเคสตราต้องมาแล้วหนึ่งแล้วน้องลิซ่าของเราเนี่ย ให้สัมภาษณ์ยังไงให้ดูทั้งสวยให้ดูทั้งสง่าแต่ก็มีการแบบว่าก้มหัวตลอดเวลาแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกของน้องด้วยนั่นเองนะครับเป็นผู้หญิงที่งามกายงามใจงามตาแตกงามแบบแอดพูดไม่ออกงามแบบแอดอึ้งกิมกี่ไปหลายชาติแล้วนะจ๊ะ <laughs> จะดูเวอร์เกินไปเพื่อนๆนะ ทีนี้มาดูอันต่อมานะครับเป็นบรรยากาศภายในงานกันมากขึ้นนะครับเพิ่งมาเจอในช่วงหลังนะครับเป็นการ pan กล้องนะครับเจอพี่เปรียนกาโชป้ากำลังคุยกับคนข้างๆอยู่เจอน้องเซนยาก็กำลังก้มกดมือถือแล้วก็มาอีกนิดนึงก็เป็นคู่จิ้นของแอดนะครับก็คือพี่อาโนของเรานะจ๊ะแล้วก็เป็นน้องลิซ่ากำลังคุยกันอย่างจริงจังน่าจะเป็นแบบเรื่องธุรกิจเพราะดูจากท่าทางน้องลิซ่าแล้วนั้นเมาส์กระจายเลยจ้าเมาส์ไม่หยุดจ้า <laughs> หัวโพสต์นี้นะครับเขาก็เอ็นดูลิซ่านะครับเขาบอกว่าทำไมฉันมองยายหนูแล้วเอ็นดูไปหมดเลยวะดูชีทำท่าน่ารักทุกครั้งที่ชีคุยกับคนอื่นดิทำได้ไงอ่ะ <laughs> ใช่ทำได้ไงอ่ะอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องปกติของน้องหรือเปล่า ไม่เห็นต้องแปลกใจอะไรกันเลยนะครับก็เก็บตกมาเพิ่มเติมกันนะครับถ้าแอดไปขนสื่อทั้งงานมาเนี่ยก็คงจะคลิปยาวเกินไปนะจ๊ะเอาเป็นว่าประมาณนี้กำลังพอหอมปากหอมคอนะครับไม่รู้จะมีอะไรแซ่บๆเพิ่มเติมหรือว่าน้องแอบไปถ่ายรูปกับใครอีกหรือเปล่าเดี๋ยวแอดจะไปคาบข่าวมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนยังไงคลิปนี้แอดขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าจุ๊บ
Oh my god, it's so
Thanks.